สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปคนโสดนะคะของธาตุลม ราศีธาตุลมคือราศีตุล ราศีกุม ราศีเมถุนนะคะ หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรา วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้แล้ว แน่นอนละค่ะพลังงานนี้หมอพูดทุกคลิปอย่าเพิ่งเบื่อนะคะเผื่อท่านใหม่ๆเข้ามารับชม ก็คือพลังงานโดยรวมที่อ่านไพ่โดยกว้างๆ ไม่รู้แหละเป็นดวงของใครนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็คืออยากให้ดูเป็นแนวทางเป็น guideline จะดีที่สุดนะคะ อะไรที่มันดีๆก็เก็บไว้เพื่อนๆที่ไม่ดีก็ทิ้งไปเนาะแต่ไพ่พลังงานของคุณออกมาดีมากๆเลยคนโสด แล้วความรักนี้มีสิทธิ์อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ มาฟังกันเนาะ หนึ่งถ้วยเพื่อนๆหนึ่งไม้เท้านะคะ คนโสดช่วงนี้หนึ่งนะคะ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือบางคนนะคะกำลังรองานใหม่มีโอกาสได้งานใหม่ หรือบางท่านบอกว่าสมัครงานใหม่แล้วรอผ่านโปร The Sun ขึ้นมาขนาดนี้นะคะ มีโอกาสได้ผ่านโปรนะคะ บางคนอาจจะเก็บเงินเพื่อนะคะซื้อรถคันใหม่มีโอกาสด้วย บางคนนะคะรองานต่างประเทศต่างชาติเพื่อนๆนะคะ หรือทำงานในองค์กรต่างประเทศ ถือว่าคุณประสบความสำเร็จนะมีชื่อเสียงโดดเด่น เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะช่วงนี้ หรือรอสอบแข่งขันรับราชการก็มีโอกาส บางคนมองหาอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการลงทุน ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ เพื่อนๆตรงนี้ถามว่าคุณเป็นคนเก่งไหมหมอต้องตอบเลยคิงถือไม้เท้าขึ้นมากับควีนถือไม้เท้าไพ่คู่ออกมาเลย นะคะ ทีนี้หมอจะเข้าเรื่องความรัก อะไรที่มันเด่นขึ้นมาหมอก็อ่านเพิ่มเติมให้นะคะหนึ่งถ้วยนะคะหมอขออ่านก่อนนะ นะคะหนึ่งถ้วยเพื่อนๆนะคะหนึ่งถ้วยนี้ถ้วยนี้เป็นถ้วยอารมณ์ความรักความรู้สึกหนึ่งถ้วยนี้ก็คือมือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มือจากพระเจ้า ที่เขาหยิบยื่นนะคะดอกบัวที่บริสุทธิ์ตรงนี้มีน้ำล้นออกมา แปลว่าความรู้สึกดีจะมีใครสักคนเป็นเจ็ดถ้วยเพื่อนๆหมอว่าธาตุลมนะคะแม่หมอว่าธาตุลมช่วงนี้จะมีเสน่ห์มากมีทางเลือกมีตัวเลือกเยอะมากเข้ามา แล้วหนึ่งในนั้นคุณจะเลือกความรัก เราจะเลือกกันและกันนะคะเห็นไหมคะสองถ้วยขึ้นมา มีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีความรักที่ดีๆเข้ามาเป็นโซเมทของคุณนะคะตรงนี้นะ นะคะมีเคมีที่ผสมผสานและลงตัวอย่างกลมกลืนนะคะบางคนเพื่อนๆนะคะปิ๊งปังกันปุ๊บไอ้ใช่แล้วลงมือจีบแต่ว่าบางคนความรักมันมีหลายรูปแบบบางคนเข้าหาเราค่ะเพื่อนๆเพราะว่าหนึ่ง เราอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ตรงกันเช่นเรามีความปลื้มนะคะเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้นะคะคุยแล้วถูกชะตาคุยแล้วเราเขามีมุมมองที่ดีมีพลังงานที่ในในด้านบวกๆให้กับเราคุณอาจจะปลื้มเขาหรือเขาปลื้มเราเข้าหาแล้วคุณผู้คุณเป็นคิงกับควีนถือไม้เท้านะคะคุยกันแล้วรู้สึกดีมันรู้สึกใช่นะคะในมุมมองหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันเริ่มจากการที่เรารู้สึกว่าเราเข้าใจกันมากกว่าเห็นอกเห็นใจนะคะ อาจจะเป็นคนที่เก่งเรื่องเรียนเก่งเรื่องงานแล้วพวกคุณรู้สึกว่าถูกชะตาแล้ว มันก็เลยรู้สึกดีต่อกัน The Judgment มันไม่ใช่บังเอิญหรอกค่ะเพื่อนๆ คนที่จะก้าวเข้ามาในชีวิตคน คนที่จะก้าวเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าถูกชะตาถูกโฉลก คุณรู้จักเขา คุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรารู้สึกผูกพันรู้จักกันมาเนิ่นนาน แต่ถ้าคุณไม่ได้มีจริตแบบนี้แปลว่าเขานะ ที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาคุ้นเคย รู้จักคนคุณมาแต่ คือเราเพิ่งรู้จักกันแต่เขาผูกพันกับเรา มันเป็นครั้งเรียกว่าจิตวิญญาณที่ผูกพันกันมาแต่ภพชาติ นะคะ คุณจะได้คุยกันระยะยาวนาน ค่อยๆคุย ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ Emperor เพื่อนๆนะคะ The Emperor นี่อาจจะเป็น The World ด้วยนะ เป็นคนไกล เป็นคนต่างถิ่นต่างชาติก็ได้ หรือบางคนเคยถามหมอนะ เออเป็นคนใกล้ๆได้ไหมหมอ <laughs> คืออย่างนี้นะคะ The Emperor นี่หนึ่ง มันบ่งบอกถึงเช่น อาจจะเป็นคนลูกครึ่งลูกเสี้ยว อาจจะเป็นคนที่อยู่ในประเทศเรานี่แหละ แต่เขาอาจจะทำงานในองค์กรต่างประเทศก็ได้นะคะ องค์กรการกุศล The World เนาะ นะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานในธุรกิจที่มีหน้าที่การงานโตก็ได้ หรือหรือแม้แต่คนที่เป็นคนไทยก็คือมีสีมีตำแหน่ง นะคะ นะคะ The World นี้กับ Emperor เป็นทั้งคนต่างประเทศก็ได้นะเพื่อนๆต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างอายุต่างศาสนาก็เราก็ได้ เพราะว่ามันเป็นทางนี้นะคะ ส่วนใหญ่ ตรงนี้ขึ้นมานะคะ หรือทำงานในองค์กรต่างประเทศก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาคุณจะถูกโฉลกถูกชะตากับเขามากๆ แรกๆอาจจะมีคนคุยเยอะแหละ คุยคุยเข้าๆออกห่างๆหายๆแต่คนนี้จะไม่หายไปไหน เขาจะคุยกับคุณสม่ำเสมอค่อยๆเป็นค่อยๆไป เราจะบ่มเพาะ นะคะ ในด้านการเรียนรู้ หมอว่าชาวธาตุธาตุลมคุณไม่ได้รีบเร่งเพราะ The World คุณมีประสบการณ์ในการเรียนรู้กับใครมาเยอะ ที่ผ่านมาคุณไม่อยากได้คุณจบบางสิ่งบางอย่าง นะคะ Seven of Swords เพื่อนๆความรักที่ผ่านมาคุณถูกทรยศถูกหักหลัง ด้วยความเสียใจเจ็บปวด ด้วยความที่คุณรู้สึกซื่อสัตย์และจริงใจ คุณเหมือนดอกไม้ที่บริสุทธิ์หนึ่งถ้วย คือมอบความรู้สึกดีๆให้ แต่เขาโกหกหลอกลวงเรา นะบางคนความรักอยู่ไกลกัน ความสัมพันธ์มัน มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวัง เขาอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเยอะนะคะเพื่อนๆ หรือคนนี้แหละเป็นสถานะแฟน แต่เขาก็ทำอะไรแอบทำอะไรลับหลังเรา เราเคย move on เป็นวงกลมกับคนนี้แล้วที่สุดเราก็ complete ทุกสิ่งทุกอย่าง การจะรักใครสักคนหนึ่งเราต้องรักตัวเองก่อน หรือเราทุ่มเทให้ใครมามากแล้ว ทีนี้เราจะกลับมาเพื่อนๆนะกลับมาดูแลตัวเองกลับมารักตัวเอง เพราะเราได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์อะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ไพ่นางฟ้าบอกว่าให้เชื่อในสัญชาตญาณของเรา แล้วก็จะมีคนที่เข้าหาเราพร้อมที่จะ offer เรานะคะเพื่อนๆ พร้อมที่จะพยายามเพื่อเรา ไพ่ตรงนี้คุณอาจจะได้เจอความรักที่อายุที่แตกต่างก็ได้นะ หรือเขาจะเป็นคนที่น่ารักใสๆเข้ามาเพื่อมอบนะคะ สิ่งดีๆให้กับเราเข้ามาเปลี่ยนแปลง เราอยากได้ความรักที่มีความสุขเพื่อนๆ อยากมีความรักที่มั่นคงมีความสุขเป็นแสงสว่างนำทางกันและกัน คุณอยากได้แบบนี้คุณจะได้พบเจอความรัก แบบนี้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมา บางท่านนะคะอาจจะคุยกับธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะธาตุลมนะคะธาตุลมด้วยกันเองตุลกุมเมถุนราศีเมษลัคนาเมษนะคะ แล้วก็อ่านะคะแล้วก็ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ เดี๋ยวหมอขอดูนิดนึง ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง นะคะ ธาตุลม The Death เพื่อนๆ Death ขึ้นมาเลย ธาตุลมอาจจะคุยกับดิวกับเขากับชาวพิจิกลัคนาพิจิกพ่อไม้แม่ไม้หรือต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลหรือไม่ก็ความสัมพันธ์คุณ ยุตินะเพื่อนๆนะคะคุณคอมพลีทแล้วคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณพออยากอยากพอดีกว่าพอละ นะคะ สี่ดาบเริ่มนิ่งเริ่มเงียบเริ่มกลับมาคิดทบทวนในบางสิ่งบางอย่างนะคะตรงนี้นะ เก้าเหรียญคุณเริ่มที่จะกลับมาดูแลตัวเองกลับมารักตัวเองนะกลับมาใส่ใจตัวเองมากกว่ามาสนใจเรื่องเงินเรื่องงานมากกว่าเจ็ดไม้เท้าความรักนะเพื่อนๆถ้าคุณไม่โดนปิดกั้นมีกำแพงหรือโดนบล็อกไปหรือคุณบล็อกเขา แปลว่าคุณปิดกั้นกับตัวเองเริ่มมีกำแพงกับใครที่เข้ามาคำว่ามีกำแพงไม่ได้แปลว่าเราจะไม่คุยนะเราอาจจะคุยแต่เราอยากได้ความที่ชัดเจนและมั่นคงเราจะไม่รีบร้อนนะคะตรงนี้ขึ้นมานะเพราะที่ที่ผ่านมาเรา เราเคยผิดหวังอ่ะเพื่อนๆห้าถ้วยเคยเสียใจและเจ็บปวดมาก่อนนะคะตรงนี้ควีนถือดาบเพื่อนๆนะคะควีนถือดาบผู้นี้คุณพยายามที่ เชื่อไหมคะควีนถือดาบผู้นี้เจออะไรมาเยอะมือที่เขาผายออกมาแปลว่าเขาให้อภัยคนรักของเขามานะคะดาบที่เขาถือเขาก็พยายามที่จะตัด แต่ไม่มีใครนะเพื่อนๆจะให้โอกาสทุกคนได้ตลอดเวลานะคะเราเจ็บและก็เสียใจคุณพยายามที่จะตัดพยายามที่จะเข้มแข็งไม่อยากได้ในความสัมพันธ์ที่หลอกลวง ไม่อยากได้ความสัมพันธ์ที่เป็นสามเศร้าอยู่ตรงนี้ปัญหาต่างๆมันวุ่นวายมากเลยธาตุลมเรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆที่คุณเจอนะคะตรงนี้ นะ หมอว่าคุณพยายามที่จะใจแข็งอาใจแข็งพยายามที่จะเด็ดเด็ดเดี่ยวนะคะตัดสินใจที่มั่นคงถ้าไม่ชัดเจนคุณไม่เอา The Star ชาวกุมลัคนากุมนะคะคุณเททุกสิ่งทุกอย่างทิ้งหรือถูกเทก็ได้หรือคุณรู้สึกว่าคุณกำลังเยียวยาหัวใจตัวเองพอแล้วเพราะเรามีเป้าหมายของความรัก ความรักที่บริสุทธิ์ใจที่เรามอบให้เราก็อยากได้รับสิ่งดีๆค่ะเพื่อนๆ พอดีกว่าเนอะนะคะคุณบอกว่าอย่างนี้ มาดูกันนะคะคนโสดนะคะคนโสดเป็นยังไงบ้างคนที่คุณจะเจอคนที่คุณจะดิวตัวตนของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะคนโสดธาตุลม ใบแรกเลยนะคะชาวกรกฎลัคนากรกฎนะคะหรือคนที่เดินทางบ่อยหรือคนไกลคนต่างชาติคนที่ทำงานเกี่ยวกับรถขนส่งนะคะเกี่ยวกับการ อ่าเป็นแอร์ก็ได้นะเพื่อนๆนะคะสถาปนิกนักออกแบบนะคะตรงนี้ได้หมดเลยนะนะคะบางคนทำงานในองค์กรราชการรัฐวิสาหกิจหรือไม่ก็ตำแหน่งหน้าที่การงานโตเป็นเจ้าของกิจการคิงถือไม้เท้าเป็นคนที่ทำงานและมีความสามารถนะคะที่จริงหมอว่าคุณคุยกับใครก็ได้แหละ นะเดชแชร์หรือออดนะคะเพื่อนๆใบแรกเลยเขาอาจจะเป็นคนที่ ต่อสู้เพื่อเราคนนี้พยายามคิงถือเหรียญอาจจะมีคนที่อีโก้หน่อยๆนะคะตรงนี้นะคนนี้นะคะ นะคะ เด็กถือเหรียญเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ มีธาตุดินกันพฤษภมังกรเข้ามาด้วย นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนนี้เขาพร้อมที่จะ take action นะคะเพื่อนๆตรงนี้ขึ้นมานะคะ The Lover นะคะ ชาวเมถุนลัคนาเมถุนคนนี้มีเสน่ห์นะ เขาอาจจะมีคนคุยเยอะแรกๆนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่ว่านานๆไปหมอว่าจะค่อยๆเฟดตัวเพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าหนึ่งเดียวสองถ้วยแล้วก็ขึ้นว่ามีไพ่คู่ออกมา The Hermit นะคะชาวกันลัคนากัน คนคนนี้เป็นคนที่เก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกก็ได้นะคะ นิ่งๆเงียบๆนะคะ เพราะว่าบุคลิกแต่ละใบมันแตกต่างกันนะคะธาตุลมคงจะเยอะมากนะคะหมอจะอ่านไพ่แตกต่างเข้าไว้นะคะ นะคะ Knight ถือดาบเพื่อนๆนะคะ คนนี้นะคะ บางคนอาจจะเป็นคนมุทะลุหน่อยนะ อารมณ์ร้อนๆหน่อยนะคะเพื่อนๆบทจะเงียบก็เงียบบทจะพูดเขาก็พูดนะคะหนึ่งดาบคนนี้ก็เอาไม่ได้มาเล่นๆนะ นะคะหนึ่งเหรียญเขาพร้อมที่จะชัดเจนนะคะ ถ้าคนนั้นคือคนที่ใช่นะนะคะมีคนแอบสืบแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะเพื่อนๆ มีคนที่แอบมองคุณอยู่บางคนรักเพศเดียวกัน รักได้หมดนะคะเพื่อนๆหมอบอกนิดนึงนะคะความรักเปิดกว้างแล้ว แต่สิ่งที่นะคะเป็นเบสิกพื้นฐานคือไม่ว่าจะรักเพศเดียวกันหรืออะไรก็ตามคือความซื่อสัตย์และจริงใจตรงนี้นะคะ มันเป็นบาทนอกนั้น <coughs> นะคะ เดี๋ยวขอดูกันนะคะ มาดูกันว่า คนที่คุณคบคนที่คุณจะดิวนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะธาตุลม The Strength นะคะเพื่อนๆราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ Queen ถือถ้วยนะคะ King ถือถ้วยมีไพ่คู่ออกมา เขาบอกการเจอคุณนะคะ มีสองคู่ออกมาแล้วนะ การได้เจอคุณก็คือความรู้สึกดีๆนะคะ ที่มีให้กันนะเขาถูกชะตามากมายเลยเพื่อนๆนะคะ คนที่จะเข้าหาคุณ เออทำไมคนคนนี้นะคะเพื่อนๆ อาจจะเป็นคนที่เคยห่างเหินคุณออกมา มีคนที่รู้สึกผิดและเสียดายคุณด้วยนะในนี้นะคะ อาจจะเป็นคนเก่าคนที่เคยคบคนที่เคยห่างก็ได้มีโอกาสที่เขานึกถึงคุณนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ หมออ่านตามไพ่อย่าว่าหมอนะคะ บางคนบอกไปดูหลายคลิปหลายหมอดูมีแต่คนเก่ากลับมา บางคนไม่กลับมา มันมันไม่ใช่ดวงของคุณก็ได้ ลองคิดดูนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนก็เยอะมากๆค่ะเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าบางคลิปบาง อ่านะคะ บางปักมันอาจจะตรงกับของคุณ แต่บางปักมันอาจจะตรงกับธาตุลมท่านอื่นก็ได้ถูกไหมคะ นั่นแหละ <laughs> The Empress นะคะเขาเจอคุณเขาบอกคุณเป็น Empress ของเขาโอ้โหธาตุลม เนื้อคู่คุณจะมาแล้วนะ Emperor ตรงนี้ Empress ตรงนี้ การเจอคุณเป็นสิ่งที่โชคชะตา หรือเป็นสิ่งที่ judgment นะคะ เป็นสิ่งที่คุณอาจจะเขาอาจจะเคยสร้างกุศล ร่วมบุญกันมาเป็นกัลยาณมิตรกันมานะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะอ่าเขาคิดถึงคุณ นะคะเขาผูกพันกับคุณก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ Justice เขาก็เป็นคนที่ช่างเลือกคนนึงแหละ คุณก็เช่นกัน เขาจะให้ความรักความเข้าใจแล้วที่สุด Justice คือให้เกียรติ ก็คือเป็นผู้ให้ได้รับพอๆกันนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ นะคะ หนึ่งเหรียญพร้อมที่จะ offer พร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆให้กับคุณนะคะตรงนี้ขึ้นมา The Sun เพื่อนๆนะคะเนี่ยไพ่ของคุณขึ้นมาหมดเลย เขาบอกการเจอคุณทำให้เขานึกถึงตอนเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งความสดใสความร่าเริงความสุขที่เขาได้รับจากคุณ มีใครชื่นชมคุณด้วยอะธาตุลม อืม โอ้ The Emperor ขึ้นมาเป็นคู่อีกแล้วนะคะตรงนี้นะนะคะ จะค่อยๆคุยค่อยๆอาศัยกันไป เออทำไมไนท์ถือถ้วยออกเพื่อนๆหมอพูดเลยนะบางคนมีคนเดิมๆคนที่คุณเคยคุยห่างออกไปคนที่เงียบเฉยคนที่เคยทำอะไรก็ตามอ่ะมีคนที่อยากจะวนกลับมานะนะคะหรือเขาอาจจะอยากเริ่มจากการเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรกับคุณการเจอกันเป็นเพราะโชคชะตาเขาบอกนะคะนำมาให้เจอคุณเขาเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าการเจอคุณเป็นสิ่งที่ดีๆนะคะเขาคิดถึงคุณนะมันเป็นไพ่คู่ออกมาตั้งหลายคู่อะนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะคุณลองเปิดใจนะหรือบางท่านอาจจะยัง นึกถึงแต่เรื่องราวเดิมๆเก่าๆหรือเรายังไม่ค่อยเปิดใจแต่เขาไม่รีบนะเขาจะให้เกียรติคุณเขาจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเขาจะพยายามเพื่อคุณนะคะไพ่นี้คือไพ่พยายามนะคะเพื่อนๆนะคะ ขอดูความรักปักหลังของธาตุลมบ้างนะคะคนโสดจะเป็นยังไง ใบแรกเลยไพ่ควีนถือไม้เท้า นะคะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งมีความสามารถนะคุณมุ่งเน้นเรื่องหน้าที่การเงินการงานมากเลยช่วงนี้นะคะ อยากได้ความมั่นคงนะคะ ไหนถือไม้เท้าจะมีคน take action แต่มีคนตามจีบคุณนะคะเพื่อนๆหมออยากให้คุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปแปดเหรียญนะคะคุณ fix แต่เรื่องเงินเรื่องงานจริงๆด้วยนะคะ มีเสน่ห์นะมีคนมาคุยมามีคนมาให้เลือกเยอะเลยธาตุลมช่วงนี้นะคะ หนึ่งเหรียญมีโอกาสดีทางการเงินการเงินการทองคุณนะคะมั่นคงมากเลยธาตุลมช่วงนี้ โอ้ไพ่ขึ้นมาสองสองครั้งนะคะคิงถือไม้เท้ากับควีนถือไม้เท้านี่ในพื้นดวงคุณก็ขึ้นนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ชาวคนโสดมีเกณฑ์จะได้พบรักคนนี้เข้ามาปิ๊งปังคุณ คือเขาจะเข้ามาในลักษณะที่เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรนะคะจะมีคนที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราชื่นชมเขาแล้วความรู้สึกดีมันก็จะค่อยๆเพิ่มพูนขึ้นนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะนะคะ อ่ะเป็นความรักที่เอื้ออาทรกันนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา เออหกถ้วยขึ้นมาทำอะไรนะคะ มีคนบางคนอยากจะวนกลับมาคุยมาทักมาทายคุณแน่ๆเลยเพื่อนๆธาตุลม นะคะ ห้าถ้วยเปิดใจนะคะ คุณอาจจะยังดิ่งยังดาวกับบางสิ่งหรือบางคนก็ได้ที่เขาเสียใจและรู้สึกผิดนะคะ อยากวนกลับมาหาคุณก็ได้เพื่อนๆ Hierophant ชาวพฤษภลัคนาพฤษภ มันเหมือนคุณอยากได้คนที่รักเราซื่อสัตย์จริงใจเมตตาต่อกันศีลเสมอเราด้วย The Sun เพื่อนๆคุณมีความสุขมากเลยช่วงนี้ คุณรู้สึกว่าเอ๊ะเราอยู่คนเดียวเราก็มีความสุขมีเงินมีงานที่มั่นคง แถมได้ไปไหว้พระได้ไปสวดมนต์นะคะ แต่แน่นอนแหละไม่ว่าคุณจะคิดยังไงจะมีคนเข้ามานะคะเพื่อนๆนะคะ เข้ามาให้คุณได้รู้สึกดีเข้ามาเพื่อพยายามเพื่อคุณนะคะ ไม่ว่าจะใครจะเข้ามาไม่ว่าคนเก่าคนใหม่นะคะ คุณเริ่มอยากจะมีกำแพง เริ่มอยากจะฟิก เริ่มอยากจะได้ความมั่นใจนะคะ มีโอกาสได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ของธาตุลมนะคะ ช่วงนี้ ชาวธาตุลมช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆคุณอยากจะอยู่นิ่งๆ อยากจะสวดมนต์อยากปฏิบัติธรรม คุณอยากได้คนที่ใช่จริงๆเข้ามาแล้วศีลเสมอกับเราจริงๆ หมอว่าจะมีคนเข้ามาเกื้อกูลนะคะ ที่เข้ามา offer กันและกันนะคะ ใจที่ตรงกันพวกคุณจะคุยกันรู้เรื่องนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาแล้วมองตามันเข้าใจไปหมดเลย ประสบความสำเร็จอาจจะเป็นคนที่อายุต่างกับคุณ หรือไม่เขาก็เป็นคนที่โดดเด่นนะเพื่อนๆเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงความสุขความสบายให้กับคุณนะสบายใจนะคะอันดับแรกก่อนนะนะคะ คุณจะมีแรงบันดาลใจเมื่อก่อนคุณอาจจะเคย เอ่อรู้สึกว่าเออไม่อยากเปิดใจแต่คุณจะเปิดใจให้กับคนคนนี้ เพราะเขาจะพยายามเพื่อเรา สัญชาตญาณก็จะบอกว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่เขาจะเข้ามานะคะเพื่อนๆเพื่อพยายามเพื่อเรา คนเก่าๆบางคนก็จะพยายามเข้าหาคุณ แต่หมอว่าคุณไม่รีบ คุณจะดูถึงคนที่พยายามเพื่อเรารักเรา และคุณจะดูตามความเป็นจริง เพราะ The Judgment เนี่ยเป็นไพ่ของพฤติกรรมการกระทำถ้าเราไม่ดีไม่มีใครอยากกลับมาหรอกถูกไหมคะเพื่อนๆแสดงว่าเขานึกถึงความดีของเรา แต่อย่าลืมนะคะ บางครั้งความดีของเรามันก็แลกด้วยความที่เขาเคยแอบทำอะไรลับหลังเรานอกใจเรา เราเจ็บบางทีเราอาจจะต้องก้าวต่อไปค่ะเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาหมอว่าคุณอาจจะดีลหรือคบกับคนใหม่ๆก็ได้นะคะ มีเกณฑ์แบบนี้นะ มีเกณฑ์คนเดิมวนกลับมาด้วย นะคะ มาเป็นตัวเลือกทางเลือกของคุณ นะคะ ทีนี้หมอขอไพ่แนะนำนะคะ ธาตุลม The Magician คุณเป็นคนที่มีเซนส์นะคะ มีลางสังหรณ์นะ โอ้คุณโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องงานนะคะ นะคะ แปดไม้เท้า สิบถ้วย ว้าว จะมีใครเข้ามาเติมเต็มในหัวใจเรานะคะ เพื่อนๆ คนนี้เขาจะพยายามเพื่อคุณหนึ่งถ้วยนะคะ รักครั้งใหม่มาแล้วนะคะ คุณไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนนะ เพราะ ดูนะ หมอสับไปทีไรเหมือนเหมือนคุณกลัวความรักเลยค่ะ เพื่อนๆ ตรงนี้นะ นะคะสองถ้วยนะคะ ใครก็ตามที่ไม่ชัดเจนไม่มั่นคงกับคุณ คุณจะตัดออกไป เพราะคุณเคยเจ็บเคยเสียใจมาแล้ว เคยคาดหวังนะคะ คุณอยากได้คนที่ชัดเจนเท่านั้นสองถ้วยขึ้นมาสองรอบแล้วเพื่อนๆหนึ่งถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ตนุเป็นไพ่ตัวคุณเลยบอกว่าจะมีคนใหม่ ๆเข้ามา เขาคนนี้จะพยายามเพื่อคุณทำความรักของคุณให้สม่ำเสมอ เขาจะเข้ามาเติมเต็มในหัวใจเราสิบถ้วยคืออารมณ์ความรู้สึก เขาจะได้พูดได้คุยได้สื่อสารคือคบกับคุณนะคะ เพื่อนๆนะคะ คุณจะไม่ได้ทำอะไรเลย มีแต่เขาพยายามเพื่อเรา คุณจะดูถึงความพยายามของเขานั่นแหละนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ชอบช่วยกด subscribe กดไลค์ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ